พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามีนาบ่มีน้ำเป็นนาทามก็เขินขาดตัวเพิ่นว่า มีซาดแต่บ่นับโคตรเชื้อสิดีได้จั่งใดเพิ่นว่า มีไซบ่เอาไปใส่ต้อนยามใดสิได้กินปลาข่อใหญ่น้อ มีไหแต่ปลาแดกขาดหม้อหมอมอนั่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่าข่อยและเจ้าของเฒ่าชั่วชีวันคันว่ายามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนพี่น้องให้มันเหลือแต่ก้างนางหลาจังค่อยเล็มว่าซั่นเพิ่นว่าเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับพ่อประดิษฐ์ผู้เขียวครับมื้อนี้เรามีที่เด็ดมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเอาพ่อประดิษฐ์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อ
มื้อนี้พ่อมีจักรายการครับเนี่ย
โอ้หายากเลยพ่อได้ <laughs> แขนตัวเดียวนี้แล้วนะ
<laughs> ได้ตัวเดียวแข็งๆนี่ติ
<laughs> ครับ ว่าไม่บังตีหรอกเนี่ย
ควายจังใดมาคักมาแหน่แท้ตัวนี้แหม
ครับ ครับ
อันขอรายละเอียดแหน่พ่อนี่เป็นจังใดนี่ลูกผู้ใดนี่
ตัวนี้เป็นลูกเก้าเจริญครับผม
ลูกเก้าเจริญ
ครับ
ตัว
อายุ
ผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ครับผม
อ๋อครับผมอายุ
ครับ อายุเพิ่น14 เดือนครับ
14 เดือนอุ้ยงามแห้งอีหลีพี่น้อง14
ครับผม ครับ
เดือนสูงหลายปานใดนี่พ่อนี่
สูง139ครับผม
สูง139 14 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ตัวผู้นะครับผมสูง
ครับ เที่ยงดีครับ
139 อายุ14 เดือนลูกของเก่าเจริญเอกสารมีบ่พ่อเนี่ย
นี่ครับผมเอกสารครับ
มีเอกสารเนาะ พี่น้องครับผมมีเอกสารยืนยันพร้อม
ครับ
นะครับเพราะว่ามื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็ง มาผู้เดียวก็เลยบ่มีคนซอยนะครับผมมีเอกสารให้
ครับผม ครับผม
นะครับยืนยันการันตีนะครับ
ครับผม
อุ้ยหัวแม่คักคือเนี่ยเอาสิถามพ่อเปิดแบงค์เท่าไหร่นี่บัดนี้
ตัวนี้เปิดไว้49ครับผม
เปิดไว้49
ครับผม
โอ้พี่น้องครับผมบัดที่นี่ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
090-264-9464ครับผม
ครับผมอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อของพ่อประดิษฐ์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม ครับผม
โอ้ยตัวผู้พี่น้องครับผมงามคักอีหลีเอาพ่อเลี้ยงภูเม็งสิให้เบิ่งบั้นท้าย
ครับนารอ ครับ
พูดอ่ะ นี่แม้มันจังเป็นตาเอาอันนี้จังมันคักมันแน่พี่น้องครับผมเงาหางปลายหางแข้งขาท้ายบักนาวตัด
ครับ
สีดอกเหล้ามาครบมาเต็มเลยเด้อพ่อนี่
ครับ
ขาคือใหญ่แห้งแท้
ขาเนี่ยเกี้ยงดีครับ
ครับ
เกี้ยงก็ร่อนดีตัวนะ
เอาเบื้องหน้าเบื้องกันหน้าเบื้องหน้าเบื้องตาคักๆกันหน้า
ครับ หวานครับตาแต้ม้
โอ ยพี่น้อง
เบิ้งอยู่
ครับผมเดี๋ยวให้เบื้องหน้าเด้อพี่น้องเด้อดอกเขาโค่นเขา หัวกะโหลกหนาตาแต้มเนาะ
ตาแต้มใหญ่ครับพ่อ
อุ้ยอันนี้แม้มันจังเป็นตาเอาจังเป็นตาพัฒนา
ขวนก็ครบเบิด ขวนทับดอกก็ดีครับผม
ว่าเท่าไรก็พ่อนี่
เปิดไว้49ครับผม
49พี่น้องครับผม
ครับ
ตอนนี้ปัญหาที่เฮาเจอเกษตรกรเจอคือ ราคาทับน้ำเชื่อไหมพ่อ
ครับ
มันเริ่มแพงขึ้นเนาะ
แข็งครับผม
ต้องเอาจังซี่แม่เนาะไปแก้ครับผม
ครับ ครับผม
เอาไปแก้ปัญหาการทับบ่ติดเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ไปคุ้มฝูงได้ครับผมบ่อายตัวนะครับรอดี
เนาะ
ครับ
โอ้ยแข้งขามันสะอ่อนเด้อพ่อ
<laughs> ลูกรอหน้าหวานดีครับเพิ่นนะ
ครับ พูดอ่ะ
เคี่ยงดีพร้อมครับเนี่ย
ดอกเขากระดานเขาใบหูใหญ่นะครับหัวกะโหลกหนาตางาม
ครับ ครับ ครับ
เป็นตาเอาพี่น้องครับผมตัวนี้เป็นตาเอาแต่ว่าเรื่องราคา
ครับ เกลี้ยงดี
จังโทรมาคุยกันมาสอบถามกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับผม ราคากะ
ต่อได้บ่พ่อ ต่อได้บ่
ต่อกันได้อยู่ครับ สมกันกะว่ากันไป
ครับ
ไปกันได้
ครับ ส่งฟรีจักกิโลก็พ่อ
ส่งได้อยู่ครับ 200
ส่ง 200 กิโลเนาะ
ครับผม
ครับผม ส่ง 200 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ
หาบ่ทันได้ครับ ว่าสิเอามาหลายตัวก็หาบ่ได้
หาบ่ทัน ถามว่ามีบ่ มันมีอยู่ แต่ว่ามันบ่งามเนาะ
บ่งามครับผม
ครับ
ตัวงามก็เป็นราคาเนี่ยก็สู้เพิ่นมาสิแล้วผม
พี่น้องครับผม คันตัวใดที่
EP ที่แล้วก็บ่พอกัน
ครับ บ่คู่กันเลย
มันตัวเดียวเลยบ่พอกัน
โอ้ย อันนี้แฮงดีจังเด้อพี่น้อง เบิ่งขานี่ ขามันใหญ่แฮงเด้อ
คันสิหามาหลายจังซี่ก็
ครับ
ย้านเพิ่นถ่าโดนเลย เอาไปทีละตัวก่อน
ครับ แต่ว่าอัตลักษณ์เราชัดเจนดีเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ อ่องคอลูกเข้าใหญ่ครับผม
ครับ แม่มาเต็มเลยพี่น้องครับผม ควายตัวนี้
เชื่องดีครับผม ตัวนี้เชื่องดี
หนาได้หนา ข้อหนาเนาะ
ครับ
พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งลำคิงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จนไปฮอดเล็บพุ้นละ
ครับ
อัตลักษณ์ โอ้ย ปานแขกเลย ควายตัวนี้งามขนาดพี่น้องครับผม
ดีหลายพ่อตัวนี้
ด้านท้าย ด้านข้าง บรรทัดหลัง เรื่องข้อ เรื่องหน้าเขา ลำคิงเนาะครับ โอ้ ได้หมดเลยพี่น้องครับผม
เชื่องหลายพ่อ เชื่องดีหลาย
ฝากพี่น้องเลยนี่ ความสูงสูง 139 อายุ 14 เดือนลูกเก้าเจริญ
ครับผม ครับผม
เปิดไว้
49 ครับผม
49 ให้ต่อรอง
ครับ
ส่งฟรี 200 กิโล
ส่งฟรี 200 โลอยู่
โอ้ย หน้ารอเนาะพ่อเนาะ
ครับ หน้ารอหลาย
ให้พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อ ควายตัวนี้ จังซี่แหมพี่น้องครับผม เขาเจ้าว่าเป็นตาเอานี่ ควายแบบนี้พี่น้องครับผม แต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ติดต่อเพิ่นบ่ลงก็ได้เอาคือเก่าแหม
ครับ
บ่มี
ให้มาต่อเอาโลด แต่ว่าความงาม พ่อเลี้ยงภูเม็งว่าคันผู้ใดได้ไปนี่บ่อายคนเด้ <laughs> ควายตัวนี้ โอ้ย ความงามได้เบิดเลยพี่น้อง
รอตัวเนี่ย
ครับ
มันเกิดบ่ทันเงินล้านของเพิ่นด้วยนะ
เนาะ โอ้ คันมันสมัยแต่ก่อนนี่คือสิแตะบ่ได้เด้พ่อนี่เนาะ
2-3 ปีขึ้นหลังเงินล้านเพิ่น
พี่น้องครับผม ข้อหนา ข้อใหญ่ ใบหูใหญ่ เขากลาง เขาทรงเสียนะครับผม ใบหูใบตอง ซาดตาเยี่ยวนะครับ เอิกบักพร้าวใหญ่ ไหล่หนากว้าง แข้งขา ตางาม เล็บกะลา พี่น้องครับผม ได้หมด ข้อ เบิ่งพุ้นน่ะนะครับผม ข้อปลาเข็ง เล่าปลาคอ
สูงเงินเกิงๆ อะพ่อ
นะครับผม ท้ายสูงกว่าหน้าอีกพี่น้อง
ท้ายเพิ่น 140 กว่าแล้วล่ะ
ให้เบิ่งด้านท้ายเลยพุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งด้านท้ายดูพี่น้อง เบิ่งเงาหางดูพุ้นน่ะ มันได้หมดเลย ควายตัวนี้บ่มีหม่องฟิว รับประกันตำหนิติพ่อนี่
บ่มีตำหนิครับพ่อ
รับประกันตำหนินะครับ ไข่เสมอนะครับ ลูกเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ลูกชายพ่อเลี้ยงภูเม็ง ให้เบิ่งทุกสัดทุกส่วนเลยนะครับผม ความงามนี่บ่ต้องสืบนะครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้
เชื่องดี
ผู้ใดอยากได้เอาไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเงินคำแก้วคือเขางัวป่า ถามดีก็ได้ ถามฮ้ายก็ไล่ซนเด้ เงินของเฮาส่ำเกี้ย เงินของเมียส่ำไตไก่ เงินบ่ใช้ส่ำใบไม้ในดงพี่น้อง มีเงินมีทองมาเอาควายตัวนี้ไปพัฒนาต่อแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม กินแม่นปาก อยากแม่นท้อง เที่ยวขี้ดอกแม่นขา เขาว่าอยากได้ก็มาเอาพี่น้อง โทรมาคุย มาต่อรอง หรือจะมาชมตัวจริงก็ได้
ครับ
อยู่บ้าน
บ้านหนองกุงใหม่ครับพ่อ
ครับผม
หนองกุงใหม่ ธาตุทอง อำเภอภูเขียวครับผม
ครับผม อยู่จังหวัดชัยภูมิเนาะพ่อเนาะ
ครับ จังหวัดชัยภูมิ
ครับผมอยู่อำเภอภูเขียว ก็ฝากพี่น้องไว้ ผู้ใดกำลังมองหาควายนะครับ ควายผู้น้อยหล่อๆ
ครับ
ลูกเก้าเจริญ เชื้อสายดี เอกสารครบนะครับ ราคาจับต้องได้ ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับ
ครับ
กับความสูง สูง 139
ครับผม
นะครับ อายุ 14 เดือน
ครับ
เป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ
เป็นเด็กน้อยอยู่
อายุ 14 เดือนพี่น้องครับผมโอ้ย
แงะๆ อยู่นะ
ความงามพ่อเลี้ยงภูเม็ง
เชื่องดี
บ่อยากเว้าอยากอาย เล็บเหลืองยามเกี่ยวข้าวจะแม่นคักแม่นแน่พี่น้องครับผม
เชื่องหลายควายนะ
เอา ก็ฝากพี่น้องไว้โลดบัดนี้ พ่อมีหยังสิฝากกับเอฟซีเฮาแน่ครับผม
ก็ฝากคิดถึงเอฟซีทุกคนนะครับ มันโทรมา
ครับ
ถามหา อยากให้หาควายผู้ให้ก็มา <laughs> หาได้แต่ละตัวบ่พอกันเนาะ
ครับ
นี่ก็พิจารณาตัวนี้เบิ่งครับว่ามันหามารออยู่เลยนี่ก็ได้
ครับผม
ที่ถืกใจเอฟซีบ่
ครับ
ถ้าผู้เอามาว่ามันคักก็ละ
ครับ มันคักแล้วเนาะ
ว่ามันคัก
โอ้ พ่อเลี้ยงภูเม็งก็คัก เห็นแล้วก็ว่ามันคักอยู่
ครับ
ครับผม เอาครับผม ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกันมาสอบถาม
ครับผม
หรือจะเข้ามาชมตัวจริงก็ได้ อยู่บ้านหนองกุงไม้ อำเภอภูเขียว จังหวัด
143 44 อยู่ด้วยนะ
ครับ จังหวัดชัยภูมิ ท้าย 140 กว่า
ครับ
นะครับผม แล้วก็หน้าสูง
ไปไกลครับ
139 นะครับ ก็ฝากพี่น้องเฮา
ท้ายไป 143 แล้ว
นะครับผมมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพ่อประดิษฐ์ครับผม ขอขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผม ผู้ใดกำลังมองหาควายผู้น้อยหล่อๆ นะครับ ก็ฝากตัวนี้ไว้นะครับ มื้อนี้พ่อประดิษฐ์เราหาบ่ได้ <laughs> มีรายการเดียวมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเลย
ย่านเอฟซีถ่าดนนะ
ครับ สนใจก็โทรมา หรือจะเข้ามาชมตัวจริงก็จั่งโทรมาคุยกันมาสอบถามกันนะครับผม เอา มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม